เมื่อมียอดขายเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ สี่ห้า เดือนขึ้นแล้วนะเราก็ไม่หยุดพัฒนานะไม่หยุดพัฒนาที่จะการทำการการขายออนไลน์ก็คือเรื่องการทำเพจการทำ Facebook การทำ TikTok เพิ่มเข้ามาแล้วก็การทำ YouTube นะครับการหาลูกค้าทุกช่องทางนะครับเกี่ยวกับการขายออนไลน์นะ Facebook นี่สำคัญเลยนะครับจะพัฒนาในส่วนของการโพสต์ต่างๆนะโพสต์ต่างๆแล้วก็หากลุ่มลูกค้ามุ่งหวังจาก Facebook นี่แหละครับกลุ่มธุรกิจต่างๆบอกได้เลยนะว่ากลุ่มธุรกิจต่างๆเนี่ยเป็นการหาลูกค้ามุ่งหวังแบบให้เขาทำงานเองโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินมากมายในการอัดเพจ ลูกค้านะครับที่เข้ามาแต่ละรายนะครับในส่วนมากนะครับก็จะเป็นลูกค้าในเกรดที่ว่าของรถยนต์อีซูซุลูกค้าเกรดค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่บางรายนะครับอยากได้รถยนต์อีซูซุนะครับแต่เรื่องอาชีพเรื่องรายได้เรื่องอาการทำสัญญาต่างๆเนี่ยบางคนค่อนข้างยากนะครับแต่เราก็ต้องช่วยลูกค้านะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้านั้นนะครับได้รับรถสมใจหวังนะครับแล้วเราจะเป็น number one แล้วตอนนี้นะครับผมก็เข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะครับอย่างเป็นทางการนะพฤษภานี้ก็ปีที่สี่แล้วกับรถยนต์ Isuzu ค่ายดังของประเทศนะบอกได้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็เริ่มมีลูกค้านะครับติดตามลูกค้าแนะนำลูกค้าบอกต่อนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องโซเชียลต่างๆนะทุกคนเข้าไปดูในเพจใน Facebook ของผมได้เลยนะการพัฒนานะครับจะไม่มีการหยุดยั้งนะไม่ว่าลูกค้าจะมาแบบไหนลูกค้าติดอะไรนะครับผมสามารถที่จะให้คำแนะนำกับลูกค้าได้เกือบทุกเคสและทำผลให้กับลูกค้านะครับผ่านรับรถได้เกือบทุกเคสเหมือนกันนะครับ